Here we go.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I.
สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Srohground Camping นะฮะวันนี้ผม Srohground Camping พาเพื่อนๆมาแคมปิ้งกันที่ ชื่ออะไรนะ
Evie mae
Evie mae นะฮะอยู่ที่สระบุรีนะเพื่อนๆอ่าลานกางเต็นท์จะเป็นยังไง จะกว้างจะใหญ่เอ้ยจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมาถึงอ่าลานอีเมเวนะฮะ นี่เพื่อนๆก็จะเจอ เข้ามาขวามือ ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ ตรงนี้จะติดริมน้ำฝั่งขวามือเนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดิน ตอนนี้สมาชิกชาวแคมป์เยอะแล้ว นี่ฮะ ตรงนี้เยอะแล้ว นี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูลานริมน้ำ นี่ลานตรงนี้ก็ดีนะ เนี่ยริมต้นไม้ต้นเนี่ยริมน้ำแล้วก็มีต้นไม้เยอะอยู่ ตอนนี้ แก๊งนี้เขานอนสองคืนแล้ว แล้วก็ริมน้ำนี่ก็จะมีชิงช้า นี่เพื่อนๆชิงชิว มีน้ำให้แช่ด้วย นี่ น้ำใสเลยนะเพื่อนๆ นี่ฮะ น้ำใสเลย ลานริมน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกลานหนึ่ง นี่ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดู เนี่ยด้านลานริมน้ำไปเลย ตรงนี้ ลานริมน้ำก็ดีนะ คือมันโล่งดี แต่ก็จะขนของไกลนิดนึง จอดรถได้จุดเดียวข้างหน้าเลย นี่จะมีชิงช้าให้นั่ง ชิวๆนี่เพื่อนๆดู ฝั่งนี้ นี่เห็นนะ ลมแรงนิดหนึ่งขออภัยนะเพื่อนๆนะ ฟึบ พาเดินดูยาวๆเลย ฝั่งนี้ข้างในสุดเลยลานในสุด ก็จะมี อ่าลาน เขาเรียกลานต้นไผ่อ่ะ เนี่ยลานต้นไผ่ก็จะอยู่มุมเลยตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ นี่ ชิวๆเลย แต่น้ำมัน เนี่ยเพื่อนๆน้ำใสนะแต่คือ ไอ้ที่ตลิ่งอ่ะมัน มันเนี่ยพังหมดแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอีกรีสอร์ทอีกลานหนึ่งนะ นี่ฮะ สวยไหมล่ะ ลมแรงเพื่อนๆลมดีมากอ่ะ ลมทั้งวันอ่ะ นะฮะ อาจจะสั่นขออภัยนะครับ อยากจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆเห็นทุก ซอกทุกมุม นี่ตรงนี้คือลานสุดท้าย นี่ตรงนี้ลานสุดท้าย อันนี้ติดริมน้ำฝั่งนี้เหมือนกัน นี่ครับ นี่ฮะลานแต่ละลานก็จะเป็น เป็นเกาะเป็นเกาะอ่ะผมว่ามันดีนะ นี่ <coughs> เหมือนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะหนึ่งเนี่ยเห็นนะ เพื่อนๆก็สามารถกางเป็นกลุ่มได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกเกาะหนึ่ง อืมสวยเลย ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแบบสนามหญ้าก็จะนี่มีนี่ กางบน ไอ หินเนี่ย เนี่ยกางได้เหมือนกัน แต่ผมว่าน่าจะนี่อยู่ นี่นะก็จะกาง เป็นกลุ่มไว้เหมือนกัน นี่พาไปดูน้ำฝั่งนี้ น้ำใสนะเพื่อนๆ เนี่ยน้ำใสเลยครับ นี่ รีสอร์ทเนี่ยมันกั้นด้วยลำลำธารเนี่ย ฝั่งนู้นก็คนละลาน นี่ฮะเล่นน้ำได้ อืมนี่ตรงนี้แต่ถ้าเพื่อนผมผมแนะนำลานนี้เพื่อนๆลานติดติดริมน้ำข้างใน ที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ยเห็นนะ นี่ ร่มรื่นมากเพื่อนๆ ที่นี่ ร่มรื่นจริงๆ เนี่ยเราอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยวันนี้ นี่เห็นนะ อยู่ในกลางลานก็เลย ไม่มีต้นไม้อะชอบแบบ โล่งๆเลยมีชิงช้าให้นั่ง โอ้ชิลมากเลย อ่านี่นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมา อ่า Evie mae camp นะฮะนี่ เข้ามาปุ๊บซ้ายมือนะเพื่อนๆซ้ายมือนี้จะเป็น ตัวนี้ จะเป็นลานที่เป็นเกาะอ่าข้างข้างบ่อเนาะ ตรงนี้ นี่ ก็จะมีสมาชิกชาว เค ทู กลางตรงนี้ ลานกางเต็นท์ก็จะถึงนู่นเลยครับเพื่อนๆเห็นนะ นี่ อันนี้ฝั่งซ้ายมือนะเดี๋ยวผมพาดูซ้ายมือก่อน แล้วก็ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นลานที่ผมอยู่เนี่ย ตรงกลางจะเป็นลานที่ผมอยู่ แล้วซ้ายมือสุดก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวผมพาเดินดู นี่เพื่อนๆลานเกาะนี้ก็สวยนะก็ชิลนะผมว่า ดูดิ ชิลๆเพื่อนๆบรรยากาศ เมื่อคืนเขาบอกว่าสิบหกองศานะที่นี่ Evie mae นี่ห้องน้ำ ทีเด็ดเพื่อนเพื่อนห้องน้ำทีเด็ดเลย เดี๋ยวผมพาดู ห้องน้ำเด็ดมาก คือว่าดีอะสะอาดอะ ห้องน้ำสุขาชาย ต้องถอดรองเท้า ถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่ เขาจะมี รองเท้าให้เปลี่ยนนะเพื่อนๆปึ๊บ เข้ามา ก็จะเป็น ที่ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วดู เพื่อนๆดูห้องน้ำ นี่ มีโซนเปียกโซนแห้ง นี่ นี่ดูห้องน้ำอย่างใหญ่อะ มีน้ำอุ่นให้ด้วย ห้องน้ำสะอาดมาก Evie mae นะเพื่อนๆนี่ อย่างดีอ่ะ นี่คือห้องน้ำ มีทั้งหมดหกห้องตรงนี้ หกห้องนะฮะ ข้างหลัง ข้างหลังน่าจะเป็นที่ล้างจาน เดี๋ยวพาไปดูที่ล้างจาน ข้างหลังจะเป็น ที่ปัสสาวะ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำแบบนี้ด้วยนะฮะ มีคนอยู่บ้างไหม นี่ นี่ เอาดอ เฮ้ย อย่างดีอ่ะเพื่อนๆ นี่คือข้างหน้าห้องน้ำนะเพื่อนๆดูดิ นี่ แยกห้องอาบน้ำชัดเจนด้วย ดีมาก เดี๋ยวผมพาไปดูที่ล้างจาน ที่ล้างจานก็เด็ดนะ ก็ทำดีอยู่เพื่อนๆ ที่ล้างจานก็จะเป็น เหมือนห้องครัว อืม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ นี่ ล้างจานจะมีกาน้ำร้อนให้ แล้วก็มี มีแก๊สให้ใช้เป็นกองกลางเนาะ มีไมโครเวฟ ไว้อุ่นอาหารเพื่อนๆดูดิ นี่ที่ล้างจานก็ดีมาก อันนี้ เข้ามาสุดแล้วเลี้ยวขวา ก็จะมีลานตรงนี้ ที่นี่เขาจะจัดเป็นแบบ เออเป็นเหมือนเกาะอ่ะ เนี่ยก็จะกั้นด้วย ไอ หินกรวดเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูดิ คือดีอ่ะ ฝั่งนี้ ลานตรงนี้ก็จะมีชิงช้าให้ เนี่ยเพื่อนๆดู มีชิงช้าให้นั่งชิลๆ อันนี้ลานตรงกลางนะ ลานที่ผมกลาง ลานตรงกลางใหญ่สุดแล้ว ถ้าลานริมฝั่งติดน้ำฝั่งในสุดเนี่ย ก็จะมีร่มไม้เยอะหน่อย นี่เพื่อนๆดู แล้วก็มีน้ำให้เล่น น้ำก็ถือว่าสีฟ้าเลยนะ นี่เพื่อนๆดู น้ำก็ถือว่าฟ้าเลย นี่ดูดิ ก็จะมีการนั่งแช่น้ำ น้ำไม่ค่อยเยอะแล้วเพื่อนๆ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นลานส้มโอ ลานส้มโอก็ร่มรื่นนะ ก็ดูดิ ลานกว้างนะที่นี่ Evie mae นี่ก็จะมีส้มโอให้ด้วย เห็นนะ โอ้โห ส้มโอลูกเยอะมาก นี่ลานส้มโอก็เจ๋งดี อันนี้ก็จะเป็น มีรถถังสิบทีด้วยเพื่อนๆ โอ้ย อย่างใหญ่อะ รถถังสิบที โอ้สุดยอดเลย นี่ตรงนี้ อ่าตรงนี้เป็นลาน อ่าหิน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ ก็ได้อยู่ ก็วิวดีอยู่แต่มันเป็นหิน แล้วแต่ชอบแล้วแต่ทุกคนชอบเนาะ ตรงนี้จะมีสมาชิก อ่า เค ทู เยอะอยู่ นี่เพื่อนๆดูแต่ละเกาะ ขอขอเรียกว่าเกาะแล้วกันเนี่ย ถือว่าดีอ่ะ แยกเป็นกวนเป็นกลุ่มได้อย่างชัดเจนนะ เนี่ยเหมือนกวนถ้ากวนเราใหญ่ก็นี่เอาในสุดเลยนะ กวนเราใหญ่ นี่ กวนนี้ก็จะ เป็นเกาะใหญ่เลยตรงนี้ มีชิงช้ามีอะไรให้ ดูดิใต้ต้นไม้ใหญ่ ลานต้นไม้ใหญ่อะลานเนี้ย เนี่ยดีเลยอะ อย่างชิลชิลจริงเพื่อนๆมีชิงช้าให้นั่ง ดูดิ โอ้ยวันนี้เจอรถถัง เจอคู่แฟนมาอีกแล้ว หก พี นะ หก พี ตัวนี้ ไม่ใช่ Dark Room นะเป็น Gold Silver นี่เพื่อนๆดู เนี่ยลานลานตรงกลางเนี่ย ใหญ่สุดแล้วผมว่านะ ลานที่ผมกลางอ่ะ แต่ช่วงบ่ายจะร้อนนิดนึง แต่เช้าอะร่ม นี่เพื่อนดู ตอนนี้ชาวแคมป์ก็ ทำกับข้าวอะไรตามแคมป์ของตัวเองนะ ความสุขของชาวแคมป์จริงๆครับ นี่ตรงนี้ ลานตรงกลางเดี๋ยวพาดูลานตรงกลางให้หมดเลย ก็ใหญ่นะเพื่อนๆดูดิ ชิลเลย ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ด้วย นี่ มีต้นไม้ใหญ่ ดูดิฮะดูดิฮะโอ้โห อย่างสุด นี่ดูเต็นท์ เต็นท์นี้ชิลมาก เป็นเต็นท์แบบ วินเทจนะเพื่อนๆดูดิ สวยมาก นี่เต็นท์เราเองนะครับ ตอนนี้ยังเจอแดดอยู่เราก็บังแดดไว้ก่อน บรรยากาศยามเย็นนะเพื่อนๆที่อ่า Evie mae นะฮะแคมป์อยู่ที่ อ่าสระบุรีนะเพื่อนๆนะ ดูลานเนี่ยเพื่อนๆยามค่ำคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ ร่มรื่นไฟเยอะมากอ่ะ นี่ผ่านเพื่อนชมลาน ดีอ่ะคือดีอ่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมาก นี่ อันนี้ลานที่ผมอยู่นะตรงกลางอ่ะ <coughs> ดูดิเพื่อนดูโอ้โหอย่างชิลครับ อย่างชิลครับ แต่ละกวนแต่ละแก๊งก็อยู่ในเอ่อ tarp ของตัวเอง ก็นั่งทำอะไรกิน ชิลๆย่างนู่นย่างนี่กินโอ้บรรยากาศลมหนาวนี่ ดีมากเลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้ฤดูกาลเอ่อแคมป์ หน้าหนาวเริ่มขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ ดูไฟดิ จัดไฟสวยด้วยที่นี่ มีไฟมีไฟฟ้าให้ทุกจุดนะเพื่อนๆใครที่จะมาแคมปิ้งที่เอ่อ Evie mae นะฮะ ดูดูท้องฟ้าสวยมากวันนี้ ลานค่อนค่อนข้างจะร่มรื่นมากนะ ที่ลานจะมีเอ่อต้น กระดังงา เอ้ยไม่ใช่ต้นกระดังงาที่ต้นไอเนี่ยตีนเป็ด นี่เห็นเพื่อนดูต้นใหญ่อ่ะ กินแบบหืมทั่วลานเลย เนี่ยเนี่ยต้นตีนเป็ดเพื่อนๆเขาเรียกตีนเป็ดหรือเปล่าน่าจะใช่อ่ะที่มันกินหน้าหนาวอ่ะ เห็นเพื่อนดูดิ บรรยากาศชาวแคมป์แบบหืม อบอุ่นมาก ทุกแคมป์ก็จะนั่งทำกับข้าวกินปิ้งย่าง สไตล์แคมปิ้งอ่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะมีชิงช้าให้ ดูดิ คนตอกสมอก็ตอกคันนี้ สุดยอดครับ ถ้าเพื่อนจะมาแคมปิ้ง ก็ถือว่าเป็นอีกลานหนึ่งเนาะ ที่น่ามา พักผ่อนค้างแรมมากที่นี่ นี่ดู ร่มไม้เยอะร่มรื่นมากลานก็สวย ลานสนามหญ้าดีมากเลยแหละ ข้างหลังเป็นภูเขาเพื่อนๆดูดิ นี่ ข้างหลังเป็นภูเขาครับผม ชิลๆอากาศเย็นสบายไฟสวยด้วยดูดิ ดูไฟเพื่อนๆนี่ อันนี้ผมดูอยู่ลานตรงกลางนะลานใหญ่เลย ผมไม่ได้ไปอยู่ลานริมน้ำข้างๆเพราะว่าลานถ้าลานใหญ่อะผมว่า สนามหญ้าเรียบสุดละ หญ้าสวยด้วย อันนี้ก็เต็นท์วินเทจ ผมจำชื่อยี่ห้อเต็นท์ไม่ได้ นี่ดูดิ สุดยอดเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิกันดีกว่า ว่าเท่าไหร่แล้ว ที่เต็นท์ของเรา อาจจะสั่นนิดหนึ่งต้องขออภัยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิก่อนนะ มาดูอุณหภูมิแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะ สิบเก้าองศาแล้วครับตอนนี้ นี่ เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วนี่ดูเย็นไม่เย็นดูผ้าห่มลงมาแล้วจ้า เดี๋ยวจะทำเมนูเย็นก่อนนะครับ มาเพื่อนๆนี่เมนูเย็นนะฮะก็ ก็จะมีลวกจิ้มเนี่ยลวกจิ้มก็เป็นลูกชิ้นปลาเนาะ เด้งๆเลยครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยจาก เด้งมาก อันนี้เป็น อ่าสันคอ เอามาย่าง ย่างแล้วกิน อ่า <coughs> กับผักกรอบ นี่กับผักกรอบ เป็นสไตล์เหมือนกินเขาเรียกอะไรนะแม่ แต่เกาหลีเหรอ
อืมสไตล์เกาหลี
เออ <coughs> เนี่ยเพื่อนดูดิ อุ้ยน่าทานมาก สุดยอดเลยเนี่ย มาเพื่อนอากาศหนาวๆอย่างนี้เนี่ย มาทานอันนี้ด้วยกันเนี่ยเนี่ย ปิ้งย่างปิ้งย่าง ยอดอร่อยมากมาแล้ว มาเดี๋ยวทานกันนะ อากาศหนาวมาก ดูดิเด้งมากเลยลูกชิ้น อืม เออสุดยอดเลย ชิวๆมาก นี่ <laughs> เพื่อนดูชิ้นนี้ดิ เฮ้ยยั่ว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 จ้า นี่ อันนี้คือผัก โอ้ผักใหญ่มาก ขอหักครึ่งแล้วกันเพื่อนๆ จับอย่างนี้ ห่อมาอย่างนี้ เข้าเลย อืม อร่อยจริงแนะนำเพื่อนๆ เมนูนี้ ใครที่จะไปแคมป์ไปอะไรนี่ก็แนะนำเลยตัวนี้ หมูย่างหมูย่างเขาเรียกหมู เหมือนหมูกระทะแหละแต่ไม่ใช่ อืม เด็ดมาก โอเคขออนุญาตทานแล้ว อ่าเพื่อนๆมาดูอุณหภูมินะฮะตอนสี่ทุ่มครึ่ง เพื่อนดูสิเท่าไหร่เอ่ย โอ้ยสิบหกองศาครับ สิบหกองศาแล้วเพื่อนๆตอนนี้ก็ถือว่าหนาวอยู่นะฮะเนี่ยบรรยากาศ ตอนค่ำคืนเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ คุณไนท์ครับทุกคนพรุ่งนี้เจอกัน วิดีโอตอนเช้าเลยครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเพื่อนๆ ที่ Evie mae ที่สระบุรีนะเพื่อนๆ อันดับแรกดูอุณหภูมิก่อน ว่าหนาวจริงไหม กี่องศาครับ ฟึบฟึบ โอ้ยสิบห้าองศาเพื่อนๆวันนี้ผมตื่นสายไง ตื่นหกโมงครึ่ง โอ้มันเย็น ดูบรรยากาศตอนเช้า เนี่ย คือคือดีอ่ะวันนี้ แคมปิ้งปีนี้ได้หน้าหนาวสองทริปแล้ว เนี่ย ชาวแคมป์ก็เริ่มตื่นกันแล้ว ยังหกโมงเช้า เด็กๆก็เนี่ยวิ่งเล่น ตั้งแต่เช้าเลย นี่เต็นท์น้อง เมื่อคืน ชาวแคมป์ยังไม่ตื่นเลยเพื่อนๆยังเงียบเหงากันอยู่ นี่ข้างหลังเป็นเขา คือดีมากอะ ช่วงนี้แถวสระบุรีหนาวแล้ว ใครที่มาแคมปิ้งก็จะ ได้หนาวอยู่ นี่นะเพื่อนๆ อันนี้ลานตอน อ่าเที่ยงนะครับ ที่วันที่ผมกำลังจะกลับเนาะ ผมอยากจะถ่ายบรรยากาศลานโล่งๆ อ่าให้เพื่อนๆได้ ได้ชมเนาะว่า เนี่ยลานตอนโล่งๆอ่ะมันมัน ตรงไหนที่ มันวิวดีเนาะนี่ เพื่อนๆเลือกได้เลย เพราะว่าเมื่อเย็นอ่ะ ตอนเราเข้ามา ลานมันเต็นท์มันเยอะ เราอาจจะไม่เห็น location นี่ <laughs> location เนี่ย พอตอนเนี้ยมันโล่งแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ตรงไหนที่มันน่ากางได้ ตรงไหนพื้นเรียบ ตรงไหนร่มไม้ นี่เพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงเกาะตรงนั้นด้วย ว่าวิวดีไหม เดินดูหมดเลยรอบอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทาง ให้กับอ่า เพื่อนๆได้ชมกันเนาะว่า ลานตรงไหนดีนี่ ฝั่งนี้ อาจจะพาเดินรอบเดียวเลย เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นกัน ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น ฝั่งเนี้ยที่เมื่อคืนที่เมื่อวานน่ะมันเต็ม นี่ ตรงนี้เห็นเพื่อนเนี่ยนะ นี่ลานมันจะสุดเนี่ยจะเป็นเกาะเกาะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็หน้ากลางตรงนี้ริมน้ำ เพื่อนดูดิ ดูดิ คือดีอ่ะ นี่อาจจะเพราะเมื่อเย็นพาเดินแล้วรอบหนึ่งเมื่อวานอ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็สวยเพื่อนๆเนี่ยตรงดงป่าตรงนี้ก็สวย หญ้านุ่ม นี่ มีปลั๊กไฟให้ทุกจุดเพื่อนๆไม่ต้องห่วง เนี่ยตรงนี้จะติดห้องน้ำอีกจุดหนึ่งห้องน้ำอีกจุดจุดเนี้ยน่าจะเสร็จแล้วรอบหน้า เขาก็บอกสองสามวันก็จะเสร็จแล้ว นี่พาเพื่อนๆชมเลย สวยเพื่อนๆสวย อ่ะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาสรุปบรรยากาศที่ Evie mae camp นะฮะอยู่ที่สระบุรีนะเพื่อนๆที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ มีไฟฟ้าให้ใช้ มีน้ำให้เล่น ห้องน้ำห้องน้ำดีมากเพื่อนๆห้องน้ำดีมีน้ำอุ่น ทุกห้อง อ่าแล้วสนามหญ้าก็ดีแล้วก็ที่นี่มีอาหาร ขายด้วยนะครับมีพวกส้มตำมีตามสั่งและมีน้ำคงน้ำแข็งเนาะขายกาแฟก็มีด้วยนะข้างหน้ามีร้านกาแฟด้วย โดยรวมก็โอเคเมื่อคืนประมาณสิบหกองศาสิบห้าองศานี่แหละ ก็ถือโอเคเหมาะแก่การมาพักผ่อนลานสนามหญ้าสวยมาก โอเคฝากเพื่อนๆด้วยเนาะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกัน กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Srohground Camping นะฮะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันนะอย่าลืมตามไปชมนะครับ